ครับกับสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้เฮามาตามรอยปู่พญานาคครับพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ที่วัดป่าดงหนองตาลหรือว่านครศรีเวียงตาลครับพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้แอดเองพามาเลาะเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวแหล่งใหม่ของจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องท่านใดที่มาอุดร มาอุดรธานีโอ้มีเวลาว่างหลาย อยากไปเที่ยววัดเที่ยวว่า ก็เชิญได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านอยู่นี่ที่วัดป่าดงหนองตาล มื้อนี้แอดมาหยังแอดมาจุดธูปพี่น้อง จุดธูปคือจังเจ๊เอียงมาจุดงวดที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับพี่น้องได้เจ็ดเจ็ดเก้า ของเจ๊เอียงจุด จะว่ามื้อนี้ทางทีมงานมาจุดสิได้ตัวใด มาตองวัดให้แฟนคลับแฟนช่อง เดี๋ยวเราไปลุ้นกันวินาทีข้างหน้า เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปประชมบรรยากาศอีกเช่นหนึงครับพี่น้องเชิญครับ พ่อเกิดเหตุ
แล้วพ่อเอาเอา
พ่อเกิดเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นพ่อ
เป็นยังไงพ่อ
มันเป็นจังไง
เดี๋ยวสิเว้าให้ฟัง
คือหน้าเหลืองเอแบนจังนี่เนาะพ่อ
มามามา
เดี๋ยวหาหม้องนั่งก่อนมัน
ข่อย
เอายืนเอานี่แหละพ่อ
เมื่อยเว้ย มันเมื่อยมันสิตกลงนี่
เนาะ
เกิดเหตุการณ์ประหลาดกับพ่อใหญ่ไหวพี่น้อง
ตั้งแต่เข้าวัดมาปุ๊บ
อือ
พ่อพ่อไหวแกเกือบเป็นลมเลยนะครับผม
เป็นเป็นอาการได้ไง
อืมเป็นยังไงพ่อ
ตอนเข้ามาที่แรกเนาะ
อืม
มันคล้ายๆว่า อิหยังบุวูบมาทีเดียว
อืม
วูบมาแต่บ่เห็นดอกมันวูบซื่อๆมันวูบมาคือจั่งเป็นเงาอิหยังอะนะ
อืม อืม
คล้ายๆว่าเงาต้นไม้บ่ก็บ่รู้คือกัน มาบัดนี้พอแล้วเมื่อยแวบๆลง
อืม
อืม
เมื่อยลงเมื่อยลงเมื่อยลง ไผเอิ้นไปไสก็บ่อยากไป
อืม
ลุกขึ้นกะเซ
อืม
บัดนี้ก็เลยมานั่งพิจารณาว่าเจ้าของเป็นหยังเป็นนำเจ้าของโรคหลายโพดบ่ว่าซั้นว่า
อืม
มันอาจสิมีวันละโรคก็ได้
อืม
รึวันละสองโรคเพิ่มขึ้นมา
อืม
ก็เลยมานั่งพิจารณาเจ้าของเบิ่งดู
ว่าไงนี่
เออ บัดนี้ก็เลยพิจารณาไปหาความฝันเจ้าของ
อืม
ว่าเจ้าของฝันอิหยังว่าซั้น คือเอามันสิเกี่ยวข้องไปนำเนาะความฝันนำเนาะ
เออเออ
คือมื้อคืนนี้ฝันว่า อั่น ไปอิหยังบุ เป็นเป็นจั่งซี้ล่ะคล้ายคล้ายหม้องนี้ล่ะ
เออ
แต่ว่าหั้นคนหลาย
เออ
เทิงใส่ชุดขาวเทิงใส่ชุดธรรมดา ก็เลย ไป อั่น ไปหาว่าโทรศัพท์เจ้าของเอาวางไว้ ว่าไปไสว่าซั้น โทรศัพท์เครื่องนี้ล่ะดำนี่ล่ะ
อืม อืม
อืม
เอาไปวางไว้ไปไสว่าซั้นว่า มาอิหยังหลายแท้คนว่าซั้น
อืม
คนจักมาแต่ไสหลายก็เลย เอ่อ ไปไสบุกลับมาว่าสิเข้าไปเอาโทรศัพท์ คนมาหลาย
อืม
ก็เลยวนไปอีกทางหนึ่ง วนไปอีกทางหนึ่ง ก็เลยบ่เห็นโทรศัพท์ก็เลยว่า อั่น ผู้ใดเอาไปว่าซั้นเด็กน้อย ผู้ชายผู้หนึ่ง ประมาณ ห้าหกขวบนี่ล่ะ
อืม
แล่นมาอันว่าอั่นโทรศัพท์ยายเอาไปว่าซั่นว่า ยายเอาไปนำว่าซั่นว่าก็เลย อั่นไปพันพาอั่นพ่อใหญ่ไปเอาโทรศัพท์แหน่ว่าซั่น เขาเจ้าก็เลยแตกมาว่าเข้าป่าจั่งซี้ล่ะคล้ายๆป่าจั่งซี้ล่ะ
อืม
มา เขาเจ้าแตกมา แตกมาบัดนี้เจ้าของก็เลยอุ้มเด็กน้อยใส่หลังนี่
อืม
แล่นย้านบ่ทันเขาเจ้า แล่นมาอืม แล่นมาแล่นมาบัดนี้มาเห็นยาย ยายผู้ใส่เสื้อขาวๆอยู่นี่
อืม
คล้ายๆกับอยู่ในความฝัน
อืมอืม
อืม
ซั้นเดะ
ยายยายว่าไงเนี่ย
เออ ก็เลยว่าฮ้วยเลขอยู่นำยายบ่ว่าซั้น
แล้วได้ไหมพ่อ
บ่ได้
แต่เพื่อนให้ธูปมานะพ่อ
เพิ่นให้ธูปมา
เออ แต่ว่าเลขอยู่นำยาย
เนี่ยแต่เพื่อนแปลกที่เพื่อนให้ธูปมาเอ้า
อืม ติ
เออ
ลองจุดดูไหมครับเผื่อได้
เออก็ อ่าก็เอาอันเดี๋ยวมันบ่ทันได้เบิดแหม อืม
เดี๋ยวนี้คือเป็นสั่นๆไว้ได้บ่อาจารย์
เออ
เออมันมันเมื่อย
บ่
มันเมื่อยเจ้าของก็บ่เฮ็ดคลิปว่าเถาะไปก็คิดว่าเจ้าของบ่เฮ็ดฮอดคลิปน่ะ
เออ
มันเมื่อยหลาย
เออ
บ่เอาหยังเลย
เออ ก็เลยไปถามเอาโทรศัพท์นำเลา
เออ
ซั้นเดะล่ะคือแม่นสิเป็นธูปนี่บ่ก็บ่รู้จัก
เออ เนี่ยเพื่อนให้ธูป
อืม
เออ
มานะครับ
เลาล่ะขนออกมาให้เบิ่งว่าซั้นโทรศัพท์ไหม้เบิด โทรศัพท์เครื่องนี้ดำไหม้เบิดเลย
โทรศัพท์เครื่องนี้เบอร์ใด
เออฮะ
เออท้ายท้ายเบอร์อะไรครับพ่อ
สามสามห้า
สามสามห้า
สามสามห้าเอาเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
อืม ลองจุดธูปเบิ่งว่าสิตรงกันบ่
อ่ะ
อืม
เออ
นี่คือความหมายตรงนี้ล่ะ
ครับผม
เออ
เพราะว่าพ่อใหญ่ไหวมาต่างบ่บ่ใช่ทอดคลิปเนาะพี่น้อง
เออบ่เฮ็ดฮอดคลิปเมื่อยแรงอืมบัดนี้
เออ
น่ารักจนสิบ่เอาง่ายๆว่า
เออบ่เอาหยังเลยว่าเถาะ
บ่
ครับ
สิบ่อยากให้เข้ามาบริเวณนี้เป็นหยังมัน
อืม เออ
เออ
หยังซั่นเดะ
อืม
เข้ามาปุ๊บพ่อไหวมีอาการเลยนะครับผม
เออมีมีอาการแปลกๆก็เลยว่า
เออ
ไปเบิ่งว่าเลขธูปกับเบอร์โทรมันสิตรงกันบ่
อืม
ครับผม อ่ะ เดี๋ยวพ่อจุดธูปให้ดูหน่อยครับผม
เฮามาดูเลขธูปเดี๋ยวให้พ่อ พ่อใหญ่ไหวจุดธูปให้พี่น้อง
ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นเลขธูปว่าจะตรง
สั่นแรง
บ่บ่เป็นตาอยู่เลยพ่อหรือจั่งใด
มันเป็นเมื่อยแป๊บแป๊บแป๊บตลอดเวลา
อิหยังก็บ่เอาบ่ถิ้มฮอดกล้องเนาะถิ้มฮอดโทรศัพท์เนาะ
ซีดหมดเลย
เออ บ่เอาหยังจักอย่างมื้อนี้
เบิกทรัพย์ เบิกทรัพย์ได้
อืม
รูปองค์ปู่องค์ยาไปแล้วขึ้นรถไปแล้ว
อืม
มองมองที่มองมองที่พี่น้องเห็นนี่นี่เพิ่นที่มันตั้งฐานพระอยู่นี่แต่กี้มันเป็นต้นไม้ใหญ่เด้อพี่น้อง เป็นต้นไม้ใหญ่อยู่นี่เด้ ต้นไม้บักใหญ่เลยล่ะอยู่นี่
อาจสิเป็นภูมิ รุกขเทวาเทพผู้เพิ่นอยู่นี่ก็ได้ที่มา มันมันแปลกๆเนาะอืม
เออ
เราก็บอกบ่ถูกเพราะว่ามันบ่เคยเกิดขึ้นจั่งซี้เที่ยนะ
บ่เคยเป็นจั่งซี้จ้ะ
บ่บ่เคย
กล้องก็บ่เอา
บ่
โทรศัพท์ก็บ่เอา
บ่ ตั้งไว้พู้นเลยบ่ได้สนใจถ่ายเลย
เออ
สั่นหมดแล้วพ่อ
สั่น
มาลุ้นเลขธูปกันว่าพ่อใหญ่ไหวสิได้ความฝันเราบ่พี่น้อง
มันบ่ได้แข็งโพดเจ็บบ่ลง ผมนี่ เอา
เสียบดีๆได้เพราะล้ม ไม่นะไม่ล้มหรอกมั้ง
ไหว้เพิ่นก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆะ พ่อปู่ขุนตาลอหังวันทาสิทธิโล โภคาสิทธิลาภา สัพเพชนาพะหู ชนาสัพเพทิสา สมาคตานะมามิมา ภวันตุเมสาธุสาธุเด้อพ่อปู่เด้อลูก อ่านผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อ
ลูกสั้นไปละจี
ลูกสั่นหมดแล้ว เอาจุดไปนี่ละสิตรงนั้นบ่
มันหลุนกันไปน้อง มองที่แอดเองมาเจอวัตถุมงคลพี่น้องเขามาได้วัตถุมงคลกันที่นี่แหละ ตะกี้โมเมนต์นั่นนี่ได้พี่น้อง ตะกี้เป็นพ่นดินสิ นี่มองนี่มันเป็นพ่นดินสิพี่น้องตะกี้ เขามาเอ่อมาพ่นดินขึ้น เพื่อจะให้เป็นจีได้หน่อย แต่ว่าเผอิญพ่นไปพูดพูนไปพูนมา แล้วไปเจอ วัตถุโบราณ
ไหนตรงไหนครับอาจารย์แหล่ที่เจอวัตถุโบราณครับ
นี่ครับ เนี่ย
นี่แหละฮะ
บริเวณนี้ทั้งทั้งหมดเลย
ใต้หินนี่แหละครับ
ใช่ครับบริเวณนี้ทั้งหมดเลย ที่เจอวัตถุโบราณแต่ก่อนเนี่ย <coughs> เขาจะก่อให้เป็นเจดีย์ทรายเฉยๆ
ครับ
แต่เมื่อในเมื่อยิ่งขุดยิ่งไปยิ่งเจอยิ่งขุดไปยิ่งเจอ
เจอ
ใช่
วัตถุโบราณ
ใช่
อืม ครับผม
เคยมีองค์หนึ่งเท่าองค์นั้นเนี่ย
อ่า
ไม่รู้ว่ามาได้ยังไง
อยู่ในนี้อยู่ใต้หินนี่แหละครับ
นี่แหละ
เขาก็ขุดไปได้ไงไปเจอหินแล้วอาจารย์แหละ
ใช่
โอ้
แต่ก่อนมันเป็นดินนะ
ครับ
แต่ไม่นึกว่าจะเป็นหินข้างล่าง ไอ้ตอนที่เรานั่งกันไม่ก็นั่งปกตินั่งดินดินเนี่ย
อืม
แต่ก็ไม่นึกว่าจะเป็นหินศิลาแลงอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวเราไปลุ้น เลขธูปกันนะครับเนาะ
ปากบ่อตรงนี้มันจะเป็นต้นไม้ใหญ่เป็นต้นไม้ใหญ่เลยพี่น้อง ปากบ่อเนี่ย มันจะเป็นต้นไม้ต้นหนึ่ง ที่ ที่ขึ้น แท่นบ่อน้ำอยู่เพิ่นเอาต้นไม้ออกก็เห็นบ่อน้ำ เดี๋ยวเรามาลุ้นเลขธูป พ่อใหญ่ไสวอาการบ่ดีพี่น้อง เกิดเหตุการณ์ประหลาดกับพ่อใหญ่ไสว บ่เอาฮอดกล้องบ่เอาฮอดอิหยังเอิ้นมาไสไปไสก็บ่ไป เอิ้นเข้ามาพี่ก็บ่มา เพิ่นนี่เพิ่นกำลังสิสร้างเจดีย์ใหญ่พี่น้องทั้งหน้าพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยแหละแอดเองก็จะ พยายามมามีส่วนร่วมอยู่ในนี้บูรณะปฏิสังขรณ์ทีละเล็กทีละน้อยก็ดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่ส่วน เจเอียงเพิ่นมานำให้มีโชคมีชัยแต่ละงวดแต่ละงวดจะเก็บเลขผสมหน่อยมาร่วมสร้างบุญไปนำกันครับพี่น้อง เอฟ ซี เฮา มาลุ้นว่าเลขพ่อใหญ่ไสว เบิ่งซะก่อนว่าตัวเลขแนวทางที่เพิ่นฝันเกี่ยวกันกับเลขธูปมื้อนี้จะตรงกันบ่ ไปลุ้นเลขธูปครับพี่น้องเชิญครับ
นะครับพี่ครับ
ได้เจ็ดกับแปดมาแล้วพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวเรามาลุ้นอีก
ถ้ารุ่นตัวที่สามเนาะ
แม่น
เพราะว่า ความฝันบ่ตรงกับเลขธูป นะครับ เอฟ ซี ครับก็ได้ว่าออกสองตัวแล้วบ่ตรงแล้วนะ แต่ว่าขั้นมัก เอ่อเบอร์โทรของแอดเนาะครับเนาะสามสามห้า กับเลขธูปบ่ตรงกันเด้อครับเด้อ แต่ว่าตัวไทายสิเป็นหยังเฮาถ้าเบิ่งอีกไปบัดครับเอฟ
เลขธูป เจ็ดแปดมาแล้วพี่น้อง
ซี ครับ
อืม มาแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเจ็ดแปดสี่ครับเลขธูปพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางการตัดสินใจขึ้นจะนำ เอฟ ซี ให้มิโชคมีหมานลำลำเรื่อยๆกันสุขทุกคน ฝากไว้น้ำเนื้อฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับมื้อนี้มาจุดธูปขอโชคขอชัยอยู่ที่วัดป่าดงหนองตาล จ้ะพี่น้องไปพิจารณาเอาตัวเลขแนวทางครับพี่น้องเลขธูปครับ